สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับชายแต่งแฟนซีเงาะป่าพร้อมลาครับภรรยาเปิดหมวกหาเงินจุนเจือครอบครัวที่งานงิ้วอำเภอโพนทองครับ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าประตูทางเข้าเทศกาลงานงิ้วอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดทางด้านในวัดนะครับ พบชายลักษณะแต่งแฟนซีเป็นเงาะหนุ่มรูปร่างแข็งแรง อกผายไหล่ผึ่งนะครับพร้อมคนรักชื่อลำหับเปิดหมวกโต้ลมหนาวรอรับเงินบริจาคจากผู้ใจบุญเพื่อนำไปเป็นรายได้จุนเจือเลี้ยงครอบครัวนะครับ เงาะป่าก็เป็นวรรณคดีไทยพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เงาะป่าหรือชื่อชมพราตัวละครในวรรณคดีไทยจากหนังสือภาษาไทย 101 ถึง 306 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 นะครับลักษณะเป็นเงาะหนุ่มที่มีกำลังวังชาแข็งแรงขึ้นต้นไม้เก่งรูปร่างแข็งแรงผึ่งผายมีกำลังวังชาว่องไวขึ้นต้นไม้นั้นก็แคล่วคล่องนะครับเหมือนวานอนความสามารถเชี่ยวชาญในการเป่าลูกดอกอาบยาพิษได้แม่นยำ อุปนิสัยมีความตั้งใจทำงานจะทำสิ่งใดต้องทำให้ได้เห็นได้จากพฤติกรรมตอนฝากดอกไม้และเล็บเสือไปให้นะครับ ลำหับเป็นการบอกใบ้ว่าชมพลารักนางอย่างจริงจังนะครับลำหับก็แฟนเงาะป่านั้นอุปนิสัยก็มีใจมั่นคงรักเดียวใจเดียวนางคิดจะฆ่าตัวตายแทนที่จะมีสามีสองคนในคราเดียวกันจากการคุมถุงชนของพ่อแม่ที่จะเข้าพิธีแต่งงานกับ ฮาเนานะครับบุตรชายของยอปานผู้ใหญ่บ้าน เงาะป่าหรือสมพลาพานางหนีเข้าไปกินอยู่ในถ้ำจนฮาเนานั้นออกติดตามจนพบสมเพลานั้นและต่อสู้กันรำแก้วพี่ชายของฮาเนาใช้บิหลานะครับลูกดอกอาบยาพิษลอบยิงสมเพาเพื่อช่วยฮาเนาน้องชายจนสมเพาได้รับบาดเจ็บสาหัสวิ่งหนีสมสารไปพบกับลำหับที่ออกมาตามหาด้วยความเป็นห่วงเงาะป่าหรือชมเผาก็รู้ว่าตัวเองคงทนพิษลูกดอกไม่ไหวจึงสั่งเสียให้นางกลับไปหาฮาเนา ลำหับจึงได้บันเดาะ มือสั้นนะครับชมของสมเผาฆ่าตัวตายตามเพื่อพิสูจน์รักแท้ที่มีต่อสมเผาเมื่อฮาเนาทราบข่าวว่าสมเผานั้นหรือเงาะป่ากับลำหับฆ่าตัวตายคิดว่าตนเองเป็นเหตุแห่งการตายของทั้งสองคนจากนั้นฮาเนาจึงฆ่าตัวตายตามไปด้วยอีกคนครับ
มาจากหยังเกาะ
ตั้งใจมาจากบุญบั้งไฟ
โอ้ไปแต่งเล่นงานบุญเพชรบุญไฟ
แม่น
โดยเฉพาะลักษณะเด่นๆของพวกเงาะป่าเนี่ยจิตใจไม่แบบไรก่อน
จิตใจนี่เป็นพวกโอบอมอารี เป็นพวกจิตใจดีงามพวกโอบอมอารี ผู้ชอบเพื่อเพื่อแพ้
เปิดตำนานศักดิ์สิทธิ์กราบนมัสการหลวงพ่อไกรทอง วัดบ้านพรานอายุกว่า 800 ปีครับ วิหารทรงเก๋งจีนบนเรือสำเภาที่ประดับประดาไปด้วยเครื่องเบญจรงค์อย่างสวยงาม โดยรอบวิหารภายในวัดบ้านพรางหมู่ที่1นะครับอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งของชาวจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเมื่อเดินเข้าไปนะครับในวิหารภายในเป็นไม้ทั้งหลังก็จะพบกับหลวงพ่อไกรทอง พระประธานปางสมาธิศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุกว่า 800 ปีครับ สร้างด้วยหินศิลาและปิดทองจนเหลืองอร่ามทั้งองค์นะครับ ขนาดหน้าตักกว้าง 180 เซนติเมตร สูง 213 เซนติเมตร ลักษณะพระพักตร์ค่อนข้างเหลี่ยม มีกรอบไรพระศกนะครับ เม็ดพระศกเล็กและเรียงถี่กันมาก ครองจีวรห่มเฉลียงนะครับ ชายสังฆาพิพาทเหนือพระอังสะด้านซ้ายยาวลงมาจรดพระนาภี มีพระชายเป็นลายเขี้ยวตะขาบครับ พระนาภีนูนมีขอบสบง ยังเป็นวงโค้งหงายขึ้น3วงครับ ซึ่งเป็นที่นับถือและเคารพสักการะของคนทั้งในและนอกพื้นที่อ่างทองนะครับ และใกล้เคียง ตามประวัติของวัดแห่งนี้ผู้สร้างวัดบ้านพรานชื่อนายพานนางเงินนะครับ ผู้โดยนายพานนางเงิน และนายกระปุกทอง ผู้เป็นบุตรระหว่างพุทธศักราช 1684 สมัยละโวนะครับ ตอนปลายวัดพรานดำรงอยู่ประมาณ 100 ปีเศษ ก่อนที่จะถูกปล่อยทิ้งร้างไป 200 กว่าปี กระทั่งมีพวกนายพรานมาตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้ และช่วยกันบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ครับ ก็ทำให้วัดแห่งนี้นั้นเป็นที่เคารพศรัทธาของบรรดาญาติโยมที่อยู่ในจังหวัดอ่างทองและใกล้กับจังหวัดอ่างทองครับ
เรื่องอุบัติเหตุนี่ดีมากโยมรถส่วนมากจะไม่เป็นไรเลยรถจะเป็นไรคนจะไม่เป็นไรเลย
อุบัติเหตุเหรอคะ
ฮะส่วนมากคนจะไม่เป็นไรเลยโยมคนนี้
คือเขาจะมาบอกกล่าวหลวงพ่อเหรอคะ
มันเป็นพวกเหล็ก
ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสุไหโกรกนะครับ ปล่อยขบวนคณะครูนักศึกษา หน่วยบริการตามโครงการอาชีวะอาสาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ วันที่ 7 ธันวาคมว่าที่ร้อยตรีธานีศรีทอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพ พร้อมคณะครูนั้นร่วมปล่อยนะครับ โครงการอาชีวะอาสาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดนครศรีธรรมราชนำบุคลากรและนักศึกษาในสังกัดประกอบด้วยครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน นักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์และไฟฟ้ากำลังแผนกอาหารและโภชนาการจำนวน 20 คนครับ ไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัย ด้วยการให้บริการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ บริการซ่อมรถจักรยานยนต์ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 ธันวาคม 2563 ณ บ้านมะม่วงตลอดนะครับ ตำบลนาสาร อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ว่าที่ร้อยตรีธานีศรีทองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสุไหโกลกนะครับกล่าวว่าบุคลากรวิทยากรการอาชีพสุไหโกลกมีความห่วงใยผู้ประสบภัยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจึงมีข้อสรุปร่วมกันที่จะเดินทางไปให้ความช่วยเหลือโดยความสมัครใจของคณะครูและศึกษาทั้งนี้นอกจากจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนแล้วยังเป็นการปรับวิธีเรียนแบบวิธีสอนปฏิรูปวิธีสอบนะครับโดยการนำศึกษาเข้าร่วมฝึกปฏิบัติงานในชุมชนให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและท้องถิ่นซึ่งเป็นการนำวิชาของนักศึกษาไปปฏิบัติงานจริงที่เรียกว่าเป็นการบูรณาการการเรียนการสอนแบบองค์รวมที่เกิดประโยชน์โดยตรงต่อนักศึกษาด้วยครับ มาเริ่มที่จังหวัดลำพูนครับส่วนที่กำลังลงพื้นที่บุกตรวจและคัดกรองผู้ใช้แรงงานต่างด้าวพร้อมการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มข้นจริงจังในพื้นที่จังหวัดลำพูนครับ เช้าวันที่ 8 ธันวาคมครับ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนำหน่วยงานกรมการปกครองจังหวัดลำพูนแรงงานจังหวัดลำพูนครับสาธารณสุขจังหวัดตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดลำพูนและกอรมนจังหวัดลำพูนครับปลัด อำเภอลำพูนนะครับนายอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับลงพื้นที่ตรวจสอบและเข้าคัดกรองแรงงานต่างด้าวในพื้นที่บ้านเช่าหมู่บ้านแสนต่อนะครับหมู่ที่ 10 ตำบลห้วยหยาบอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนครับเพื่อเป็นการคัดกรองสุ่มตรวจแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในพื้นที่ในจังหวัดลำพูนครับว่ามีการเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายหรือไม่หรือไม่ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบของระบบสาธารณสุขหรือไม่นะครับสำหรับพื้นที่ดังกล่าวได้มีกลุ่มแรงงานต่างด้าวมาพักอาศัยในบริเวณประมาณ 50 คนจากการเข้าตรวจสอบนั้นจะตรวจสอบด้านเอกสารการเข้าเมืองการตรวจสอบการเข้ามาพักอาศัยว่าเข้ามาอย่างถูกต้องตามระบบหรือไม่ตลอดจนการตรวจสอบว่าแรงงานต่างด้าวที่เข้ามานั้นมีการติดเชื้อโควิด -19 หรือไม่โดยจะให้ทางหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขครับได้ทำการตรวจสอบโดยการเจาะเลือดนะครับทำการ ผล แลบนะครับการสอบสวนโรคเบื้องต้นครับ
แล้วก็ได้ผ่านกระบวนการ ตรวจของ ระบบสาธารณสุขหรือไม่ ซึ่งวันนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มาดำเนินการในพื้นที่ บ้านเช่าของแรงงานต่างด้าว ซึ่งพื้นที่แห่งนี้ก็จะมี กลุ่มแรงงานต่างด้าวที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวประมาณ 50 คนด้วยกัน ซึ่งในการตรวจนั้นก็จะตรวจในเรื่องของเอกสารการเข้าเมือง ตรวจสอบในเรื่องของการมีคนต่างด้าวที่ไม่ได้ผ่านระบบการตรวจเข้ามาพักอาศัยอยู่ใน บริเวณบ้านเช่านี้หรือไม่ ตลอดจนทุกรายนั้นก็จะทำการ ตรวจว่ามีการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือไม่ในกลุ่มทุกคนก็จะเป็นลักษณะของ การตรวจเลือด การ ทำสวอป แล้วก็การตรวจคัดกรองโดยการสอบสวนโรค
และนี่คือทั้งหมดของข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ